สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมาก คือนานมาก เราไม่รู้ว่าเป็นเดือน2เดือนหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรางานค่อนข้างหนักนะคะ คือเราได้ย้ายตำแหน่งย้ายแผนกอะไรเงี้ย งานก็เลยหนักขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่มีเวลาได้ตัดคลิปเลย <laughs> คือแบบงานหนักจริงๆนะคะ แล้วเราก็ทำหลายอย่างมาก ก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปเลย แต่ว่าเรากลับมาแล้วนะคะ พยายามจะหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคน เพราะว่าเรื่องเนี้ยเราชอบมาก แล้วก็แบบถึงขั้นซื้อ Ebook เลย ปกติเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากนะคะ แต่ครั้งนี้เรายอมซื้อ Ebook เพราะว่ากว่าจะรอพีก็เดือนพฤษภาเลย เรารู้สึกว่ารอไม่ไหว รอไม่ได้แน่ ก็เลยซื้อแบบ Ebook มานะคะ แล้วก็มาสปอยทุกคนด้วย นั่นก็คือเรื่องด้วงกับเธอ <laughs> ดีมากนะคะ เรื่องนี้คือแบบน่ารักมาก แต่เราจะมีความรู้สึกว่า เรารู้สึกสงสารด้วงอะด้วงจะเป็นฝ่ายจีบอย่างเดียวเลยแบบ แต่มันก็จะมีความน่ารักนะคะ ก็ด้วงเป็นคนตามจีบฉินมันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็พอจะเข้าใจได้ เรื่องนี้น่ารักมากๆนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าโพมันสลับไปมา คือเหมือนว่าคนที่อ่านเรื่องด้วงกับเธอน่ะ จะเป็นแฟนคลับของป๋อติตีหรือติตีป๋ออะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชิปป๋อติตี แต่พอเขามาสลับโพเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีอ่ะ ป๋อก็เหมาะกับการเป็นฉินมาก คือสองคนเนี้ยมันเข้ากับ character นี้มาก ผู้จัดหรือผู้กำกับเนี่ยอาจจะเห็นอะไรในมุมนี้หรือเปล่า ตอนเราอ่านนิยายไปแล้วก็มองภาพออกนะว่า มันได้อะมันมีความแบบ ตรงไทยตรงนิยายมากๆสำหรับเรา ตอนที่เราดูเรื่องพาลีกับใกล้ใจอ่ะ เรามีความรู้สึกว่า ใกล้ใจยังไม่ได้เหมาะกับติติเท่าไหร่ในมุมคนอ่านนิยายนะ แต่ป๋ออะเหมาะ ด้วยความที่เราก็ดูติติมาตั้งแต่ DMD Friendship ตั้งแต่ซีซั่นแรกอะพอมาดูซีซั่น2แล้วพอมาถึงตอนเนี้ย เราก็ยังติดภาพตีในมุมที่แบบ โผผัวอยู่อะไรเงี้ยค่ะ พอไปเป็นใกล้ใจที่ในนิยายอะใกล้ใจเป็นแบบกระต่ายตัวเล็กๆน่ารักน่าทะนุถนอม มันก็เลยจะขัดกับลุค ติตีไปบ้างนิดนึงนะคะ แต่ตอนที่เขาแสดงออกมานิดนึง ตอนที่เขาปล่อยออกมานิดนึง ในเรื่องของกี่หมื่นฟ้า มันก็ได้อยู่ แต่มันก็ จะมีความแบบนิดนึงในความรู้สึกของเรานะคะ แต่พอมาเป็นใน part ของเรื่องด้วงกับเธอ คือมัน perfect มันแบบเหมาะ มันเหมาะมันต้องเรื่องนี้เท่านั้น เพราะว่าในความคิดเราอะดูมันดิอะเขาจะทำทุกอย่างให้มันตรงกับ ref นิยายหมดเลย ไม่ว่าเราจะดูเรื่องอะไรมาของดูมันดิก็ตาม ไม่มีเรื่องไหนเลยที่เรารู้สึกแบบ ไม่ค่อยตรงกับที่ ไม่ค่อยตรงกับตัวละคร ตอนเราดูไปเราก็รู้สึกว่ามันตรง ref ตรงตัวละครหมดเลย ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องแรกที่เราดูของดูมันดิก็คือเรื่องซีนุนิวที่เราดูเราจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว อันนั้นก็คือตรง ref มากก็คือแบบเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลย เรื่องที่สองที่เขาเล่นที่ปล่อยมาในจักรวาลเดียวกันอ่ะก็คือตรง ref แบบทุกเรื่องเลยที่เราดูของดูมันดิมา ไม่เคยผิดหวังเลยมันฟ้าเอยหรือว่าด้วงกับเธอก็คือตรง ref หมดเลย เรารู้สึกว่าเขาอิงกับในนิยายมากๆ ก็เกริ่นยาวมากนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปสปอยด้วงกับเธอตอนที่1กันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดนิยายเรื่องด้วงกับเธอนะคะ เรื่องนี้จะพูดในฝั่งของพระเอกค่อนข้างมากกว่านายเอก จะดำเนินเรื่องโดยฝั่งพระเอก ด้วงเนี่ยชอบฉินมากๆ เขาเจอฉินครั้งแรกตอนรับน้อง พอเขาเห็นฉินเนี่ยเขารู้เลยว่าคนนี้แหละคือคนที่เขาชอบคือคนที่เขารัก เหมือนเจอครั้งแรกเราชอบเลยตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลย และมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาอยากจะจีบฉิน เขาคิดมาตลอดว่าเขาจะทำยังไงดี เขาจะจีบคนนี้ให้ได้ เขามุ่งมั่นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอ เพราะว่าเขาไม่เคยชอบใครเท่าชินมาก่อน และเขาก็ไม่เคยชอบผู้ชายคนไหนนอกจากชินเลย ที่ผ่านมาเขาก็ชอบผู้หญิงคนนู้นทีคนนี้ที ก็เป็นตามภาษาผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงก็ชอบไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีชอบใครเป็นพิเศษ ก็คุยกับคนนู้นทีคนนี้ที ก็เป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่งเลย แต่พอวันนี้เขามาเจอฉิน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย ฉินเป็นคนแรกที่ทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักขนาดนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาอยากจะรู้จักกับชินมากขึ้น เขาพยายามจะตามดูชินว่าชินเรียนสาขาอะไร เขาน่าจะเรียนคณะเดียวกัน คณะศิลปกรรม แต่ชินเรียนดุริยางค์เรียนคนละสาขากับด้วง ด้วงน่าจะเรียนศิลปกรรม อันเนี้ยเราไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็จะประมาณนี้ เขาเรียนคนละสาขา พอเขาสืบเรื่องชินมาได้สักพัก แล้วเขาก็วางแผนที่จะเข้าไปทำความรู้จักชิน เพราะคิดว่าถ้าเขาไม่รีบเนี่ย ชินต้องโดนคนอื่นจีบไปแน่ๆ เพราะว่าชินฮอตมาก ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนเนี่ยตามรุมจีบชินทั้งนั้นเลย ไม่มีใครไม่รู้จักฉิน คือฉินฮอตมากดังมาก ถึงแม้จะเป็นแค่นักศึกษาปีหนึ่งก็ตาม ความหล่อเนี่ยทะลุทุกอย่างนะคะ แล้วเราจะตัดไปวันลอยกระทง วันนี้แหละด้วงตั้งใจจะทำความรู้จักกับฉิน เพราะว่าตอนนี้เขาเจอฉินกำลังโดนลุมอยู่ เดี๋ยวคนลุมเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาพูดคุยกับฉิน เขาเลยพุ่งเข้าไปเลย กะว่าเนี่ยแหละคือจังหวะดีที่เขาจะได้รู้จักกับฉิน ถึงแม้ว่าคนจะอยู่เยอะก็ตาม ทั้งเพื่อนฉิน ทั้งคนที่มางานลอยกระทง แต่เขาไม่สนใจแหละ ถ้าเขาปล่อยโอกาสนี้หลุดไปเนี่ย เขาจะไม่ได้เจอฉินอีก เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้เจอฉินนะคะ เขาก็พุ่งไปทักฉินเลย ก็ใช้มุกเก่าๆมุกเดิมๆนะคะ บอกว่าเธอเพื่อนชอบ เราชื่อเพื่อน ด้วงก็พูดออกไปแบบนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยพอได้ยินมุกจีบฉินอย่างเงี้ยรู้สึกไม่โอเคมาก ก็เลยเรียกชื่อด้วงขึ้นมา ฉินเลยถามว่าตกลงมึงชื่อเพื่อนหรือชื่อด้วงกันแน่ ด้วงเลยบอกว่าตัวเองชื่อด้วง ฉินเลยถามว่ามึงต้องการอะไร ด้วงเลยตอบว่าเราชอบเธอน่ะ ฉินเลยพูดต่อว่าขอตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อม พอเพื่อนของฉินได้ยินเนี่ยก็ร้องห้ามฉินเลย คือฉินเป็นคนตรงมาก ไม่อ้อมค้อมไม่อะไรเลย เพื่อนที่ฟังอยู่ยังเขินแทนด้วงเลย ด้วงเลยสารภาพไปว่าเราชอบเธอน่ะขอจีบได้ไหม แต่เราไม่ขออนุญาตหรอกแค่แจ้งให้ทราบเฉยๆ ก็เป็นการขอจีบครั้งแรกที่เขาเจอหน้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทเปิดตัวของเขาสองคนและเราก็จะตัดวาไปตอนที่เขาตกลงคุยกัน เขาสองคนก็กลายเป็นคนคุยกัน แล้ววันนี้หลังจากเลิกเรียนเสร็จ ฉินกับด้วงก็นัดกันไปกินข้าวที่ห้าง เขาก็ไปกินราเมงร้านประจำของเขาสองคน ร้านนี้เป็นร้านโปรดของฉินนะคะ แล้วพอไปถึงเนี่ยด้วงก็พิจารณาฉินนะ วันนี้ฉินใส่กางเกงตัวนี้อีกแล้ว ซึ่งมันเป็นกางเกงที่เป็นกางเกงขาเดฟสีดำ และเวลาฉินใส่อ่ะมันจะดูดีมาก คือฉินเป็นคนหุ่นดีมาก สูงโปร่ง ขาเรียว ตัวเนี่ยจะบางกว่าด้วง ด้วงอ่ะสูงพอๆกับฉิน แต่ว่าจะตัวหนากว่า แต่ความน่ารักเนี่ย ด้วงน่ารักกว่าฉินนะ ด้วงจะมีความน่าหวานกว่า เขามักจะโดนเพื่อนแซวตลอดว่าตัวเองเป็นเมีย แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่เมีย เขารู้สึกว่าฉินน่ารักกว่า คือเขาจะสับสนโพกันในช่วงแรกๆนะ แต่คนที่อ่านเนี่ยก็น่าจะเดาออกว่าโพไหนเป็นโพไหน ตอนนี้ด้วงก็เพ้อพบว่าฉินหุ่นดี เขาก็เพ้อมองขาฉิน แล้วก็ถามฉินไปว่าคิดยังไงถึงใส่กางเกงตัวนี้ ฉินพอเงยหน้าขึ้นมาเห็นสายตาด้วง ก็รู้แหละว่าด้วงคิดอะไรอยู่ เขาเลยด่าด้วงไปทีนึงว่ามึงนี่คิดอกุศลอีกแล้ว ก็ใส่ตัวนี้มาเพราะว่าตัวอื่นซักไง มันจะมีอะไรอีก เขาก็เถียงกันไปนะคะด้วงก็พร่ำเพ้อสายตานิโลมเลียฉินตลอด เขาก็เผลอจินตนาการมีความน่ารักแถมเซ็กซี่ในตัว แต่โดนฉินตบหัวไปก่อน ความคิดก็เลยฟุ้งกระจายออกมา เขาก็นั่งคุยกันไป ส่วนใหญ่ด้วงจะโดนฉินด่านะ เพราะว่าชอบคิดอะไรลามก มันแสดงออกมาทางสายตาเลย และสักพักหนึ่งก็มีพนักงานมาจดรับออเดอร์ ด้วงเป็นคนติดพูดค้าขามาก วันนี้เธอกินอะไรเหมือนเดิมไหมคะ ฉินเนี่ยพอได้ยินด้วงพูดค้าขาต่อหน้าคนอื่นอ่ะ เขาก็จะดุด้วงตลอดว่าไม่ชอบให้พูดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าฉินก็จะมีความเขินอยู่นิดๆแหละ แต่ก็มีความอายด้วย แต่ด้วงไม่แคร์นะ ต่อจะให้ฉินห้ามยังไงไม่ให้เขาพูดค้าขา แต่ด้วงไม่สนใจ ด้วงก็ยังพูดอยู่ดี ถึงแม้ฉินจะรู้ว่าต่อให้ห้ามยังไงด้วงก็ยังพูดอยู่ เขาก็ห้ามไปพอเป็นพิธีนะคะ สุดท้ายด้วงก็พูดค้าขากับเขาอยู่ดี กินอะไรดีคะ เอาเหมือนเดิมนะคะ เอาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ และตอนอาหารมาเสิร์ฟเนี่ย ก็ยังไม่หยุดแกล้งฉินนะ ด้วงก็ยังบอกกินเยอะๆนะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้ และหลังจากกินข้าวอะไรกันเสร็จเนี่ย ฉินก็ถามด้วงว่าแล้วมึงจะกลับเข้ามอกี่โมง ด้วงเลยบอกว่าเขาจะกลับเข้าไปในช่วงเย็นๆน่ะ พอดีมีเข้ากิจกรรมรับน้อง ด้วงเลยถามกลับว่าแล้วฉินล่ะจะไปไหน ฉินก็ไม่มีอะไรทำแล้วเขากะว่าจะกลับไปนอนด้วงก็พยักหน้าแล้วก็บอกกับฉินไปว่างั้นหลังจากกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเขาไปส่งฉินที่ห้องเรากันเราแยกกันตรงนั้นเลยฉินก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็หันมาพูดกับด้วงว่ามึงไปนอนห้องกูก่อนไหมล่ะเย็นๆค่อยกลับเข้ามอคือห้องของฉินเนี่ยอยู่ใกล้มหาลัยมากส่วนคอนโดของด้วงก็คืออยู่ห่างจากมหาลัยมากฉินไม่อยากให้ด้วงเนี่ยวนไปวนมามันเสียเวลาแต่ด้วงพอได้ยินฉินชวนไปนอนห้องด้วยเนี่ยก็มีความกระดีกระดาเขาก็พูดด้วยความดีใจนะว่านี่ฉินชวนเขาขึ้นห้องหรอคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าเขาก็พูดแซวๆฉินไปนะคะฉินก็เลยดุไปบอกว่ามึงจะนอนไหมสุดท้ายแล้วฉินก็ให้ด้วงไปนอนห้องด้วยเพราะว่าไม่อยากให้ด้วงวนรถไปวนรถมาแล้วเขาก็พากันไปที่ห้องเราจะตัดไปตอนที่เขาอยู่ที่ห้องกันเลยพอไปถึงห้องเนี่ยด้วงดูตื่นเต้นมากมองซ้ายมองขวาอุ้ยห้องของฉินหอมมากสะอาดมากๆฉินเป็นคนที่สะอาดมากถึงแม้จะเป็นคนใส่เสื้อไม่รีดก็ตามแต่ห้องสะอาดและหอมฉินเป็นคนตัวหอมมากเพราะว่าที่บ้านของฉินเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำหอมเป็นน้ำหอมที่ดีมากแต่ไม่ได้มีขายทั่วไปนะครอบครัวค่อนข้างอินดี้นิดนึงฉินพอเห็นว่าด้วงดูตื่นเต้นกับห้องเขามากฉินเลยถามด้วงว่านี่มึงเป็นอะไรเนี่ยด้วงก็เลยเพ้อพบว่าห้องฉินสะอาดมากหอมมากฉินเลยบอกว่าก็ห้องมึงสกปรกไงด้วงก็แซวๆไปนะว่าเคยไปห้องเขาเหรอถึงรู้ว่าห้องเขารกน่ะพูดไปพูดมาก็เข้าทางด้วงนะด้วงเลยชวนฉินไปห้องบ้างแต่ฉินก็ปล่อยจอยนะคะไม่ได้สนใจและก็เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงๆเลยคือเขาถอดเสื้อต่อหน้าด้วงเลยฉินเป็นผู้ชายที่ผู้ชายผู้ชายนะคะเขาจะถอดเสื้อจะทำอะไรเนี่ยก็ไม่ได้แคร์ด้วงเลยด้วงเนี่ยคือใจแตกแล้วนะคะตอนนี้มองไปที่ผิวขาวๆของฉินเอวที่คอดหลงไหลคลั่งรักมากแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ด้วงตกหลุมรักฉินก็คือความขาวเพราะว่าฉินขาวมากกำเดานี่แทบไหลเลยก็เอามือมาจับจมูกตัวเองว่าเอ้ยกำเดาไหลหรือเปล่าสักพักหนึ่งฉินก็หันมาดุด้วงนะพอรู้ว่าด้วงต้องมองอยู่แน่ๆเขาก็ด่าด้วงไปนะคะแล้วก็ไล่ด้วงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วงก็พยักหน้ารับตอนแรกจะบอกว่าเขาใส่แค่บ็อกเซอร์นอนก็ได้ถ้าฉินไม่ว่าอะไรแต่พอฉินเดินมาพร้อมกับชุดลายเดียวกันเขาก็ยิ่งคลั่งไคล้อุ้ยเราได้ใส่ชุดนอนคู่กันด้วยแต่ฉินก็ดับฝันด้วงไปนะคะบอกว่าเพ้อเจ้อไร้สาระเขาก็รับแค่เสื้อมาบอกว่าอยากใส่แค่บ็อกเซอร์อึดอัดอะไรอย่างนี้ตอนแรกด้วงคิดว่าตัวเองจะได้นอนกับฉินแต่ฉินปล่อยให้ด้วงนอนโซฟาแล้วก็บอกกับด้วงไปว่ากูให้มึงนอนโซฟาก็ดีเท่าไหร่แล้วสำนึกไว้บ้างที่กูให้มึงมานอนที่ห้องอะไรอย่างนี้แต่เรามีความแอบคิดว่า ด้วงอ่ะดูพยายามมากๆแสดงออกมากนะคะคือไม่ปิดบังความรู้สึกตัวเองเลยชอบก็บอกว่าชอบรักก็บอกว่ารักทุกครั้งที่เขาอยู่กับฉินอ่ะเขาก็จะบอกฉินตลอดว่าเขาชอบฉินเขารักฉินนะคือเขาแสดงออกทั้งการกระทำและคำพูดแต่ฉินน่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกเลยความสัมพันธ์ของเขาสองคนอ่ะคนภายนอกจะมองว่ามันดูช้ามันดูไม่มีความพัฒนาเลยอ่ะมันดูจะไม่พัฒนาไปด้วยซ้ำแต่ในสายตาของด้วงอ่ะด้วงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขามันพัฒนาในรูปแบบของเขามันค่อยๆพัฒนามันดีเท่าไหร่แล้วที่เราได้พัฒนากันถึงระดับนี้ด้วงเขาค่อนข้างถ่อมตัวเขารู้ว่าเขาเป็นฝ่ายชอบเขาเป็นฝ่ายบุกเขาเลยไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันแบบไปเร็วไปถึงขั้นคบกันเร็วๆคือณตอนเนี้ยเขาคุยกันมาครึ่งปีแล้วนะคะคือนานมากแต่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยด้วงยังไม่เคยจับมือถือแขนอะไรกับฉินเลยด้วยซ้ำนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาห้องฉินด้วยซ้ำคือแบบมันช้า <laughs> ช้ามากนะตอนแรกเราไม่ได้คิดว่ามันช้าแต่พอเราอ่านไปถึงตอนนี้เรารู้สึกว่ามันก็ช้าจริงนี่มันก็6เดือนแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มานอนห้องฉินนะคะเราจะตัดไปตอนเย็นเลยตอนนี้ด้วงกับฉินกลับเข้าไปมหาลัยตอนแรกด้วงจะได้กลับมาคนเดียวแต่เขาหลอกล่อฉินชวนฉินไปกินปิ้งย่างตอนเย็นใช้ของกินมาล่อฉินให้ฉินไปเฝ้าตัวเองเพราะว่าตอนเย็นด้วงมีรับน้องใกล้ฉินมารอหน่อยแล้วก็มีคุยเรื่องกิจกรรมนิดหน่อยนะคะฉินพอได้ยินเรื่องของกินอยากกินด้วยพอดีก็เลยมากับด้วงเขาก็มาเฝ้าด้วงแต่โดนเพื่อนด้วงลากไปเตะบอลด้วยเขาเลยไปเตะบอลรอด้วงนะคะหลังจากทำกิจกรรมอะไรกันเสร็จเนี่ยเขาก็พากันไปกินปิ้งย่างระหว่างที่จะไปกินปิ้งย่างเนี่ยเขาก็ต้องไปล้างหน้าล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเนี่ยเจตนาก็เข้ามาล้างหน้าใกล้ๆฉินก็คือมายั่วโมโหด้วงด้วยด้วงตอนนี้กำลังยืนรอคุณฉินล้างหน้าล้างตาอยู่พอเจตนามายืนข้างๆแล้วก็มาล้างหน้าแล้วก็มาชมคุณฉินมามองหน้าฉินว่าอุ๊ยคุณฉินหล่อมากเท่มากขาวมากแล้วก็ยังมากอดเอวฉินมาซบอกฉินด้วยนะแต่ฉินก็ปล่อยให้เจตนาทำไปด้วงก็งอแงนิดหน่อยทำไมฉินต้องปล่อยให้เจตนาทำแบบนั้นด้วยกับเขายังไม่เคยถึงขั้นนี้เลยเขายังไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวของฉินเลยมีจับมือเล็กๆน้อยๆอ่ะคือแทบจับมือประสานมือยังไม่เคยเลยทำไมคุณฉินปล่อยให้เจตนาทำแบบนั้นด้วงก็โวยวายงอแงใหญ่มากฉินเลยบอกว่าเลิกไร้สาระสักทีเลิกงอนไม่เข้าเรื่องได้แล้วเขาก็งอแงใส่กันไปด้วงคือหน้าบูดมากเขาไม่พอใจจริงๆนะแต่ไม่อยากแสดงออกมากเขาไม่ชอบให้ใครมาก่อแกะวุ่นวายกับฉินแม้กระทั่งเพื่อนของตัวเองก็ตามแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะห้ามได้มากแค่ไหนหรือว่าโกรธงอนได้เท่าไหนเพราะว่าเรายังเป็นแค่คนคุยกันอยู่ฉินพอรู้ว่าด้วงอ่ะเริ่มงอแงและเขาก็เลยบอกว่าเลิกงอแงได้แล้วก็มือมาลูบหัวด้วงเป็นการง้อไกลๆคือเป็นการง้อในรูปแบบของฉินนะคะเจตนาพอเห็นอย่างนั้นก็ล้อเลียนใหญ่เลยแล้วเขาก็ถามกันว่าจะไปรถคันไหนดี ตอนเย็นเขามีนัดไปกินปิ้งย่างกันนะคะ เพื่อนเลยเสนอตัวว่าจะไปกับด้วง คนที่ไปกับด้วงก็จะมีด้วง มีฉิน มีเจตนา แล้วก็มีปรมาอีกคนนึง เขาชื่อกันยาวมาก แต่เพื่อนด้วงทุกคนชอบฉินหมดเลย เห็นฉินเป็นไอดอลหมดเลยนะคะ เขาก็พากันขับรถไปกินปิ้งย่าง ระหว่างขับรถไปกินเนี่ยมันก็จะมีโมเมนต์เปิดเพลงด้วย คือสองคนเนี้ยฉินกับด้วงเขาฟังเพลงกันคนละแนว ฉินนะเป็นคนที่เรียนดุริยางค์ก็จะฟังเพลงไม่เหมือนคนอื่นหน่อย เขาก็เลยมี playlist กลางที่เอาไว้ฟังสำหรับเขากับฉิน พอขึ้นรถไปด้วงเลยบอกว่างั้นเราเปิด playlist กลางแล้วกันให้เราทั้งสองคนฟังด้วยกันได้ ฉินก็พยักหน้านะแล้วแต่เลยเขายังไงก็ได้ แต่ด้วงเนี่ยก็ชมฉินไปว่าคุณฉินน่ารักจังค่ะ ฉินก็ได้แต่ส่งสายตาดุๆไป เพลงแรกที่เปิดมาเป็นเพลงของด้วงนะ ด้วงชอบเพลงนี้มาก เพราะว่ามันเหมาะกับเขาดี มันเป็นเพลงประมาณว่าไม่รู้สถานะ แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆเลยแบบนี้นะคะ เขาก็ถามความคิดเห็นของชินว่าคิดเห็นยังไงกับเพลงนี้ แต่ชินเนี่ยไม่ได้รู้ความหมายแฝงที่ด้วงหมายถึง แต่ชินตอบไปว่าก็เป็นเพลงที่ดี มีดนตรีอย่างงู้นอย่างนี้ ก็จะตอบในแนวเด็กดุริยางค์เพื่อนข้างหลังเลยแซวว่า ก็มึงไปถามความหมายเพลงจากเด็กดุริยางค์จะได้อะไรวะ ด้วงก็ได้แต่งองแงนะคะทำหน้าบูดอีกแล้ว ชินก็งงกับด้วงว่าด้วงเป็นอะไร เจตนาเพื่อนของด้วงเลยอธิบายว่าไอชินมันหมายถึงความหมายเพลงจริงๆอะครับ เนื้อเพลง ชินก็เลยนั่งฟังเพลงไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบด้วงไปว่าก็เป็นคนคุย ด้วงนี่คือยิ้มไม่หุบเลย สถานะนี้ถึงแม้คนอื่นจะไม่ชอบ แต่ด้วงชอบนะ ด้วงชอบที่เรามีสถานะกัน เพื่อนก็แซวใหญ่เลยนะคะ แล้วเราจะตัดไปตอนที่เขากินปิ้งย่างกันเลย ในโมเมนต์ปิ้งย่างเนี่ยมันไม่ได้มีบอกนะคะ หลังจากกินปิ้งย่างเสร็จเขาก็พากันกลับไปอาบน้ำเพราะว่าตอนเย็นมีวันเกิดรุ่นพี่ที่คณะด้วย ฉินกับด้วงก็ไปร่วมงานวันเกิดด้วยนะคะ คือคณะเขาจะเป็นคณะที่ไม่ใหญ่มาก เป็นคณะเล็กๆ แต่ละสาขาก็เลยรู้จักกัน ก็เลยได้ไปร่วมงานวันเกิดรุ่นพี่ด้วยกัน แต่เขาไม่ได้ไปด้วยกันนะ เขาแยกกันไป ด้วงก็ไปกับเพื่อนตัวเอง ส่วนฉินก็ไปกับเพื่อนฉิน พอมาถึงร้านด้วงก็มองหาฉินเป็นอันดับแรกเลย เพื่อนก็เลยบอกว่าฉินอยู่กับเพื่อนตัวเองอะอยู่กับพวกเด็กดุริยางค์ด้วงก็เลยไปนั่งกับเพื่อนตัวเองนะคะ พอมาถึงเนี่ยเขาก็ไปอวยพรเจ้าของวันเกิดก่อน ด้วงค่อนข้างสนิทกับเจ้าของวันเกิดมากนะคะ เขาก็ไปอวยพร <laughs> ซึ่งคำอวยพรเนี่ยมันค่อนข้างจะติดเรทนิดนึง ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถไปอ่านได้นะคะ ด้วงเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly มากๆ เป็นคนเข้าถึงง่าย ทุกคนเลยมักจะมาพูดคุยกับด้วง ด้วงเนี่ยพอเห็นว่าชินอยู่ตรงไหนก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่ง เพราะว่าชินเนี่ยเป็นคนที่พอเขาอยากให้ชินเนี่ยอยู่กับเพื่อนบ้าง ไม่อยากทำตัวติดกับชินตลอด กลัวว่าชินกับเพื่อนจะอึดอัด เขาก็เลยนั่งคุยนั่งกินเหล้ากับพวกเพื่อนๆเขาแล้วก็รุ่นพี่ คุยกันไปสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเดินเข้ามาหาเขา เขาจำได้ว่าคนเนี่ยเป็นดาวคณะของเขาด้วย ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกับเขา และก็มากระซิบใกล้ๆบอกว่าเพื่อนตัวเองอะชอบ ชินนะรู้แล้วแหละว่าเพื่อนคนไหน เขาก็ทำทีจำไม่ได้นะคะ บอกว่าคนไหนหรอ ผู้หญิงโต๊ะเธอตั้งเยอะ ผู้หญิงคนนั้นเลยบอกว่าคนนั้นไงคนที่ใส่สายเดี่ยวสีขาวน่ะ ซึ่งด้วงก็พยักหน้ารับรู้นะ คนเนี้ยเคย direct IG เขามา ก็เลยให้เพื่อนคนนี้มาพูดนึกว่าด้วงไม่เห็น ด้วงอ่ะเห็นแล้วนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้ตอบเพราะว่าเขาคุยกับฉินอยู่ เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนี้ เขามีคนที่ชอบแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธไปตรงๆนะกลัวผู้หญิงจะเสียใจ พอให้เพื่อนมาขอเนี่ยเขาก็ส่งยิ้มให้ไปทักทายไปตามมารยาทแต่ก็บอกกับผู้หญิงคนนี้ฝากไปบอกเพื่อนว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วกำลังจะคบกัน เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับเพื่อนให้งั้นไว้ค่อยคุยกันแล้วกัน คือด้วงเป็นคนที่รักษาน้ำใจคนมาก กลัวว่าผู้หญิงจะเสียหน้ากลัวอะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้รักษาน้ำใจขนาดนั้น เขาก็บอกไปตรงๆ คือเขาอะชอบฉิน อยากจะซื่อสัตย์กับฉินคนเดียวอะไรประมาณนี้ แต่สายตาตอนที่เขาคุยกับผู้หญิงเนี่ย เขาเหลือบไปเห็นฉินด้วย ฉินก็มองมาที่เขาพอดี เขาไม่รู้หรอกว่าฉินจะหึงหรือเปล่า แต่เขาก็กลัวว่าฉินจะเข้าใจผิด พอหลังจากคุยกับผู้หญิงคนนั้นเสร็จ หันไปมองฉินอะไม่เห็นฉินอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาก็มองหาฉินจนเพื่อนกระซิบบอกว่าฉินเดินออกไปสูบบุหรี่ด้วงเลยรีบเดินออกไป พอเดินออกไปก็เห็นฉินกำลังจะจุดบุหรี่สูบพอดี เขาเลยไปยืนบังลมให้ เขาก็เลยไปนั่งม้าหินอ่อนข้างๆตรงนั้น ข้างหลังร้านที่มีจุดสูบบุหรี่อ่ะมันจะมีม้าหินด้วย เขาก็เลยไปนั่งตรงนั้น ด้วงก็มานั่งข้างๆด้วย ชินเลยถามด้วงว่ามีอะไรออกมาทำไม ด้วงก็ไม่ได้ตอบแต่แค่ก้มหน้าทำหน้าหงอยๆ ฉินเลยบอกว่าตัวเองไม่ได้ดุนะแค่ถามเฉยๆด้วงก็เลยถามฉินไปว่าแล้วฉินลามาทำอะไรมายังไงหรอ เขาจะเข้าไปถามตั้งนานแล้ว แต่อยากให้ฉินอยู่กับเพื่อนก็เลยไม่ได้เข้าไปถาม ฉินเลยบอกว่ามากับเพื่อน ด้วงเลยบอกว่าดีแล้วครับ ตอนกลับจะได้ไม่ต้องขับรถกลับ ฉินก็พยักหน้าตอบไปว่าเขาก็รู้ เขาเลยมากับเพื่อนไง เพราะว่าด้วงขี้บ่น เขารู้ว่าถ้าเขาขับรถมาด้วงต้องบ่นเขาแน่ ด้วงก็ยิ้มนะฉินอะเป็นคนที่ดูไม่อะไรดูไม่แคร์ไม่สนใจความรู้สึกของใครเลย แต่สำหรับเขามันไม่ใช่ ฉินใส่ใจเขาในระดับของฉิน เขาจะมีความที่ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นทำแบบนี้แต่ฉินทำแบบนี้ การแสดงออกแบบนี้ของฉินกับคนอื่นมันก็ไม่เหมือนกันอีก คนอื่นอาจจะมองว่าฉินเนี่ยไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อะไรกับด้วงเลยด้วยซ้ำคิดว่าด้วงเนี่ยจีบไปวันๆนึงคงไม่ติดหรอก แต่สำหรับฉินนะด้วงคือข้อยกเว้นทุกอย่างในชีวิตเขาเลย เขาไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายแต่เขาก็ปล่อยให้ด้วงเข้ามาบังคับเขาเข้ามาห้ามนู่นห้ามนี่ในชีวิตเขา บางสิ่งการกระทำบางอย่างของด้วงที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ แต่ด้วงสามารถทำได้ อันนี้มันก็คือพิเศษสำหรับชินแล้ว ด้วงก็รับรู้ถึงความพิเศษนี้ด้วย เขาเลยคุยกันมาได้ถึง6เดือนนะคะ หลังจากคุยอะไรกันเสร็จเนี่ย เขาก็กลับเข้าไป และเขาก็แยกกันกลับ เพราะว่าด้วงนะอยู่ต่อส่วนชินนะกลับห้องไปแล้ว ด้วงก็บอกกับชินว่าเดี๋ยวถ้าเขากลับห้องแล้วอย่าจะไลน์บอกแล้วกัน แต่ชินไม่ได้รับไลน์ของด้วงนานมาก ด้วงไม่ไลน์มาหาเขาสักที นี่ก็ดึกมากแล้ว แต่สักพักหนึ่งก็ได้รับสายจากเพื่อนของชิน โทรมาบอกว่าตอนนี้ด้วงเมามาก ไม่รู้เลยว่ากุญแจห้องอยู่ไหน ถามว่ากุญแจอยู่ไหนก็ไม่ตอบ คือเจ้าเล่ห์มาก เจ้าเล่ห์แม้กระทั่งตอนเมา ก็เลยโทรบอกให้ชินมารับด้วงหน่อย ด้วงเนี่ยโวยวายหาแต่ฉิน ฉินเป็นห่วงมากนะคะ ก็มารับด้วงกลับไป เพื่อนๆก็บ่นกันใหญ่มาก แล้วก็บอกกับฉินด้วยว่า ถ้าด้วงมันลามปามเนี่ย เตะมันออกมาจากห้องเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน ฉินก็รับด้วงเข้าห้องไปนะคะ พอมาถึงห้องเนี่ย ด้วงเอาแต่บอกว่าผมไม่เมานะครับ อย่างงู้นอย่างนี้ ฉินก็พาด้วงมานั่งโซฟา ด้วงก็ล้มตัวลงนั่งตักฉิน เขาก็กอดหอมฉิน คือแบบด้วงนี่คือเอาทุกเม็ดเลย ฉินก็บ่นๆนะ แต่ปล่อยให้ด้วงทำ เขารู้สึกว่าด้วงเนี่ยมันมีความน่ารักในตัว ตอนนี้เมาหลับบนตักเขาไม่เหลือคราบความดื้อเลย ฉินก็ชอบไปอีกแบบนะ ด้วงในมุมเนี่ยก็มีความน่ารักน่าเอ็นดู แต่ตอนตื่นก็น่ารักเหมือนกัน เขาก็ปล่อยให้ด้วงนอนอย่างนั้นไปสักพักนะคะ แล้วก็ปลุกด้วงอะไปอาบน้ำก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก เขาก็กวนกันแบบมันน่ารักมาก แต่มันก็ไม่ได้แบบหวานขนาดนั้น ฉินเนี่ยจะเป็นคนแข็งๆ เป็นคนทื่อๆ ส่วนด้วงเนี่ยก็จะคอยออดอ้อนตลอด แล้วก็บอกคุณฉินว่าผมไม่ได้เมานะคะ คุณฉินผมไม่ได้เมาจริงๆ ฉินเลยไล่ให้ด้วงไปอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำอะไรเสร็จเนี่ย ตอนเนี้ยฉินก็ฟังเพลงเปิดเพลงฟังไปตามประสาเด็กดุริยางค์ แถมมีเครื่องเล่นเสียงด้วยนะคะคือฉินนะชอบฟังเพลงมาก ระหว่างที่ฟังเพลงอยู่เนี่ยสักพักหนึ่งด้วงก็เดินออกมา ฉินรู้สึกว่าเหมือนด้วงจะพูดอะไรกับตัวเอง แต่เขาไม่ได้ยินนะ เพราะว่าเขากำลังใส่หูฟังอยู่ ด้วงก็เดินมาถอดหูฟังเขา ซึ่งปกติแล้วเขาไม่ชอบมากๆที่ใครมาทำพฤติกรรมแบบนี้กับเขา แต่สำหรับด้วงเขาไม่เคยโกรธ เพราะว่าด้วงเป็นข้อยกเว้น และด้วงก็พูดกับฉินว่าเขาไม่ใส่เกงในนะ ฉินก็ได้ต่อยท้องด้วงไปทีหนึ่ง คือแบบลามกมาก แต่ด้วงก็ไม่ได้สะทกสะท้าน ก็เขาไม่ชอบใส่กางเกงในซ้ำอะ แล้วเขาก็ซักตากแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ฉินก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ให้ด้วงเขาไปนอนได้แล้ว เพราะว่ามันก็ดึกมากแล้ว เขาก็พากันเข้าไปนอน ครั้งนี้สำหรับด้วงอะ ด้วงรู้สึกว่าเขาได้ใกล้กับฉินมาก เป็นครั้งแรกที่เขาได้ใกล้ขนาดนี้ เขาได้นอนเตียงเดียวกับฉิน ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะได้นอนโซฟาเหมือนตอนกลางวัน แต่ฉินเนี่ยเขามานอนด้วย ครั้งนี้เขาได้นอนผ้าห่มผืนเดียวกัน และก่อนจะนอนเนี่ยมือเขาแตะกันด้วย และด้วงก็บอกรักฉินด้วย เขาบอกกับฉินไปว่าเขาชอบฉินมากๆ ชอบเหมือนวันแรกที่ได้ชอบเลย และก็ยังชอบเหมือนเดิม ไม่เคยลดลงเลย แต่ฉินก็ไม่ได้ตอบรับนะคะ แค่เอื้อมมือไปสัมผัสกัน เป็นการตอบรับโดยการจับมือเฉยๆ ด้วงก็รับรู้แหละว่าแค่นี้มันก็มากพอแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เขารู้สึกดีใจมากที่วันนั้นเขาเข้าไปทักฉิน เขาไปขอจีบฉิน ไม่งั้นวันนี้เขาคงไม่ได้ใกล้ฉินขนาดนี้ มันเป็นความรักที่น่ารักไปอีกแบบนะคะ